อ่าตอนนี้นะครับเรามาแลกเงินกันแล้วนะ ประมาณหลายล้านเติบอยู่ อ่าวันนี้เดี๋ยวมันคนเดินทางเดี๋ยวจะพาเรามาเลาะตลาด ตลาดยังนะ
ตลาดสวรรค์ชัยครับ
ตลาดสวรรค์ชัยโอ้บังครับ
ไว้หาหัวหน้าไว้หนะ
อืม ตลาดสวรรค์ชัยนะครับ อ่าของอยู่ในเมืองสะหวันนะเขต
ไว้นี่เนาะ
ป้าดหวายนะมาเป็นสวนนะตัวนี้
แมนแมน
อื
เอาไปสวยเลย
มมีหวายตัว
เป็นขายเป็นขายกันได้ได้แม่นี่
ขายเป็นหมัดหมัดละเก้าหาเป็นโพดเป็นโพดละแสน
โอ้คนคนละสองร้อย
อื ม อันนี้หวาย
ร้อยหนึ่ง
ปลูกเองบ่
บ่
ลามหับเข้ามา
เพิ่นมาส่งรายบ้านจังได๋สำนี้
อื
โอ้แม่แม่ร่วมกันเนาะแม่เนาะ
ม
รวมกัน
อ๋อหมดหัวผู้หนึ่งหมดแล้วเนี่ย
เป็นแต่ แกงใส่ไก่บ้านเนี่ยเนาะ
อืมก็ตะคักออมใส่หนูได้เนาะ
เพิ่นรีวิวไว้แม่เด้อ
สุดยอดครับ สุดยอดยอดเออนี่ครับ บรรยากาศ ตลาดพี่น้องเอ้ยครบหมดนี่
แต่เขามาตอนเช้าตอนเช้ามีพวกพวกอาอาหารพื้นบ้าน
อ๋ออาหารพื้นบ้านอาหารป่าอาหารอย่างเนาะ
แม่แต่ว่ามันมันไหวนะมั้งป่านนี้เก้าโมง
อืม อ๋อ นี่ครับ โอ้ยเอียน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 เลี้ยงบ่หรือเอียนบ้านเอียนธรรมชาติบ่
เอียนนะ เรียนธรรมชาติเนาะแม่เนาะ
โอ้ยไปเดินทางไกลมันบ่พอสิได้พกเอียนพกหยังดอก
เอาไปกินน้ำ
นี่ครับอ่านี่ตลาดครับ ตลาด โอ้
งานจักหน่อยหรอกพ่อหนางานจักหน่อยเนาะ
ครับพามาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอ่า ตลาดสด ตลาดสด
ปลาคอ
อืม
น้ำใหม่ยังเหลืออยู่เนาะ
บอนบ่นี่
แม่
บอน อืม
โอ้บอล
อยากได้อยู่แต่ว่ามันเดินทางไกลนะ
เขากำลังสิเดินทางเขามาได้ในเมื่ออยู่กำลังสิมา
อืม
กำลังสิไปแม่กำลังสิไปไปเซโปนแม่
กำลังกำลังสิไป อืม โอกาสหน้าจังอันนั้นเด้อแม่เด้อจังอันนั้นเบิ่งนำอืมหมากบวบ อันนี้คือตลาดสดปูปลาหน้าเหนียวพี่น้อง ปลายี่สก
สดๆเลย
ปลายี่สก อืมอันนี้ปลาน้อย
ปลาคอนี่สามสิบห้า ว่าสามสิบ
อืมนะครับ โอ้ปลาคอเนาะ
ผู้สาวไทยป่ามางาม
โอ้คันบ่ย้านมันเน่าน่ะ เอาไปหมกเนาะท่านเนาะ เอาไปหมกอยู่หัวพูนนะ
เป็นเป็นปูหน้าเนาะสงสัยปูหน้าปูบ้าน
ครับ ปูหน้าคุดมาต้มใหม่ๆเลย โอ้ โอ้ขออนุญาตเบิ่งก่อน เขียดทราย อืมเขียดเขียดทรายบ้านเฮา
โอ้ผู้หาก็หาเก่งคักเนาะ
เขียดทรายบ้านเฮา
หาได้เก่งคัก
อื
หลายคนหาเนาะแม่เนาะ
มหลายคนหามาร่วมกันพี่น้องเขียดทราย
หลายคนหามารวมกันเพิ่นว่า
บ้านเฮาหาบ่มีแล้วพี่น้องเขียดทราย
บ่มีบ่มีแล้ว
แม่น โอ้ อ่อนซ่อนเด้ถ้าอยู่ใกล้เนาะ ถ้าอยู่ใกล้เนาะ
ขาเมื่อเนาะหัวหน้าเนาะเอามือเอามาหมกเนาะ
อ่า แม่น
ลูกพวกคนเอากันได้ได้
อืม ป๊าดแหนม แหนมหยังยาย ส้มปลาหยังปลาโด ปลาโด แม่นบ่น้อปลาโด ได้ยินข่าวว่าคนลาวเขาเจ้าบ่ค่อยกินปลาโดนี่ ป๊าดพี่น้องตลาด
ไก่เพิ่นสิขายแบบนี้เลยนะ ขายขายแบบเป็นโตส่วนมาก
อ้าว บ่ ป๊าดไก่ขายสดๆกันเลยครับพี่น้อง อื้อฮือเนี่ยเบิ่งไก่เบิ่งไก่เบิ่งไก่ อื้อฮือขายกันสดๆเลย
บ่ต้องย้านว่าค้างคืนเลยนะ
อืมสดของแท้นะครับเนี่ยไก่นี่ คันคนใดบ่อยากลกขนก็เอาแบบนี้เด้อพี่น้องนี่
โอ้หลาย
โอ้เนาะ
ไปเฮาออกไปเฮาออกไปหากินกินกินข้าวจี่เนาะหัวหน้าเนาะ
โอเคโอเคโอเคครับ
ย่างย่างสุดอยู่บ่
หือ
ย่างสุดอยู่บ่
บ่บ่
ฮะ
แล้วแต่ ครับ โอ้ข้าวหลาม
โอ้เขียดแห้งแม่นๆบ่ล่ะเหรอ
มันแม่น
แม่นเขียดบ่แม่นดอกจักแม่นหยังเนาะ
กบกบ
กบบ่
อืม
เฮาละว่าเขียดแห้ง กบกบหลอกหนังเนาะ
อันนี้เขียดปิ้งโอ้อยากอยู่
โอ้มีปีกเขียดเนาะ
บ่ทันได้หิวบ่ทันอื้ออยากกินเขียด ซาวพัน อืมไปสอน ปิ้งเขียด กาฤาษีปิ้งเขียด พี่น้อง <laughs> โอ้แนวกินมันหลายกว่าบ้านเราบ่ได้ไทย
หลายคักอาจารย์ก็ก็เว้าง่ายแต่คนมาย่างแถวนี้ก็คือเป็นเป็นสวรรค์ของคนมักเฮ็ดกับข้าว
เนาะ เออ อาแม่นแม่นแม่น บ้านเราบ่ปานนี้อาหารบ
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
อาหารส่วนมากครับที่นี่มีแต่อาหารแบบ ธรรมชาติทั้งหมด นะ โอ้ยอ่อนซอน ป๊าดโธ่
โอ้ยปลาตัวใหญ่
ปลาสวาย
อยู่บ้านหน้าหนามเพิ่นหลายเนาะ
อืม โอ้สุดยอดสุดยอด
ขนาดย่างครึ่งหนึ่งเด้อนี่เนาะ
ครับ
ข้างนอกเพิ่นสิขายพวกพวกเป็ดพวกเป็ดพวกหมู
อืม
ใส่ใส่กระท่อขายข้างนอกใส่กระท่อเต็มเลย้
โอ้นี่นะโอ เดี๋ยวดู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 
ไก่งวงก็มีวะน่ะ
ครับครับ โอ้นี่ครับขายกันสดๆ เบิ่งไก่ก่อนเบิ่งไก่ก่อน โอ้พี่น้อง อืม
น้ำนี่
ฮะ บ่แพงบ่แพง
เอ่อสามสามสี่พันก็มี สามสี่พันก็มี แม่นบ่
ญาติว่าญาติว่า เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยครับเฮ็ดโลด เฮ็ดนำกันเป็นพอได้เป็นหมู่กัน
มา มีมีอยู่ตัวหนึ่งขายขายแกเฉพาะ
<laughs>
สี่พันกว่าบาทครับสี่พันห้า ครับผมถึกถึก ครับอยู่ไทยราคาอยู่ไทย
พอได้เฮ็ด
อื
ไว้เบิ่งเบิ่งความทรงจำตัวเองเนาะป้า
ม แม่นแม่นแม่น โอ้ยขายกันแบบ พี่น้อง เป็ดกับเป็ดไก่กับไก่
อืม
ใครอยากได้สด ก็เอาไปเลี้ยงเลยบ่ต้องขาเนาะ
แม่นไผอยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้
เออใครอยากเลี้ยงก็ซื้อไปเลี้ยงเลยบ่ต้องขา
ไผบ่อยากเลี้ยงก็แล้วไป
อืมตลาดเป็ด
ครับตลาด หมูกับมี
เออหมูก็มีพี่น้อง
เบิ่งอะ
เคยเห็นแต่หมูกระท้อนี่หมูยังหมูเข่งมานี่
เออหมูก็กระท้อคือกันกระท้อใหญ่
หมู หมูไอ้หมูกี้บ้านเฮาเนาะ
แม่นหมูหมูกี่บ้านเฮาแน่เนาะแม่เนาะ
อืม
โอ
อ๋อสังเกต้หู
สังเกตหู โอ้ต้องเบิ่งหูเอา
นี่ครับ
อืมเนาะ
หมูป่าบ่นี่
แม่เขาถามหน่อยเด้อโตประมาณนี้นี่เท่าใดนี่แม่ โอ้พันเงินเฮาเงินไทยนี่ โอ
โอ้ก็พอกินเนาะ
้หก หกแสน
เออ
ตัวละหกแสน
เอาใส่ท้ายรถ ไปขายอยู่หัวผู้บ่เนาะ
<laughs>
โอ้สุดยอดครับอันนี้ครับประมาณนี้ครับผม
โอ้สุดยอดครับ วิถีชีวิตบรรยากาศ
พิติครับ โอ้บ้านๆเฮาขายหมู
ถ้าคุณกับแบ่อะไรขายกันนั่นน่ะ
บ่
แม่น
โอ้ขออนุญาตไปเบิ่งก่อน เบิ่งแบ่ก่อนขออนุญาตเบิ่งแบ่ก่อนเด้อครับเด้อ แบ่ภาษาบ้านผมเอิ้นว่าแพะ โอ้นี่แบ่นี่ก็ขายคือกัน อืมครับ โอ้สุดยอดบรรยากาศ อ่าพี่น้องพอสมน้ำสมเนื้อมื้อนี้ละ ผมต้องเดินทางไกลกับเท่ามันคนเดินทางเอาสิมา อ่าเซิร์ฟเซิร์ฟเรียกน้ำย่อยกัน ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวงวดหน้าเขามีโอกาสเขาสิมาแบบ
รอบแบบเต็มๆ
เลาะแบบยาวเลยอ่าแบบยาวเลยเพราะว่าน่าสนใจอาหารพวกอาหารปลาอาหารธรรมชาติพี่น้อง
เรียกได้ขายเรียกนั่นน่ะ
อ้อยขายเลขตัวนี้
แม่น
โอ้ยซื้อไว้สบอ
เอาบ่หกตัวนี่
ฮะ
หกตัวเจ็ดตัวบ่
โอ้มันถึงมาเอาน้ำไผ่เอาน้ำเจ้านี่บ่
เนี่ยน้ำผู้เช้าอยู่ไหน โอ้น้ำผู้สาวอยู่ไหน
แต่สำคัญมันสิถือว่าเท่านั้นเนาะ
โอ้บ่อยากได้เลขครับอันนี้เล่าเนี่ยบ่
บ้า เอ อ โอ้
โอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจเด้อ
ขอบใจขอบใจขอบใจเดี๋ยวโอกาสหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาแวะไหม
เอาไง
ขาเมื่อขาซื้อซื้อขาเมื่อ
ถามเมื่อนะ
โอ้ครับเลขก็ขาย ตั้งโต๊ะกันขายเลยเลข
กินปาเต๊ะเจ้าจะกินอยู่บ่
กิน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 แล้วก็ไปยาวเลยฮะเนาะ
แม่นก็ซื้อไปนั่ง ซื้อแล้วไปหานั่งกินในข้างทางก็ได้
กินน้ำเขา อ๋อนึกย่านว่ากินในร้าน
มันเป็นข้าว เป็นข้าวจี่
ย่านว่ากินในร้าน ร้านเขานะ
บ้านเราก็เขาเอิ้นหยังบุข้อยก็
ขนมปังฝรั่งน่ะ
แม่น
เออ
บ้านเราขนมปังฝรั่งเนาะ โอ้คนหลายเลยล่ะ
ครับ นี่ครับบรรยากาศของเมืองสะหวันนะเขตตลาดตลาดอย่างก็
ตลาดสวรรค์ชัย
ตลาดสวรรค์ชัย
อืม
เอา นี่วะ กินนี่วะ เอาคนละก้อนนะเป็นตัวอย่าง อะไรวะ ก้อนสิบสองพัน เขาเอิ้นข้าวจีครับตอนนี้เราจะมากินข้าวจีลาวเนาะ ก้อนละสิบสองพันเขาเอิ้นว่าขนมปังฝรั่งมั้ยเนี่ย
แม่น พอดีเท่าไหร่ สิบสองพัน เป็นเงินไทยก็ยี่สิบกว่าบาท
บ่
แม่น
เอานี่เลยเนาะแบ่ง
แม่น แซ่บได้ร้านนี้ผู้สาวเฮ็ด
บ่ ผู้สาวจังไหน อันนี้ผู้สาวเอาสองก้อนได้เนาะ
เอาสอง
อืม
หกก้อน ก้อนหนึ่งหาใส่ผักหอมเลยลูก
บ่บ่เคยกินเลยนี่
บ่มีบ่เออบ่มีแต่เอานี่เลยค่ะ
อืม เขาซื้อไปเขาต้องกินเลยบ่นี่ หรือว่าค้างคืนไว้ได้อยู่วะ อ๋อ
บ่มีแจ่วแล้วมีแจ่วให้พร้อมนะ
สิบสองพัน มีแจวนี่ครับ อาหารเขาอาหารเดินทาง <laughs> สองคน
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเอาอันนี้ นี่ โอ้ ยอด
บรรยากาศบรรยากาศแบบบ้านๆเลย
แต่ว่าสุดยอดดีเลย
บ้านเฮาก็สิบ่มีแหละแบบนี้บ่มีแล้ว
อ่าบ่มีสุดยอดดี
บ้านเฮา
แดงเขาจะเดินเลยบ่บัดนี้
เดินเลยแล้วว่ะ เฮ็ดอยู่บ่รักแปดน่ะบ่เฮ็ดก็ยาวโลดเนาะ
ครับยาวเลย
แปดมันสวย
ครับนะครับประมาณนี้ครับผมวันนี้ อยู่ตลาดของแสวงสวรรค์เขต เดี๋ยวจากนี้เราเดินทางเราได้ข้าวจี้สองปั้นแล้วเราก็สิพากันกัดตุ้ยตุ้ยพุ่นละ <laughs> ยิงยาวเซโปนเลยพี่น้องอาติดตามไปน้ำกันครับ